ใส่ยางเอวสามสิบเก้าเราจะตัดยางเท่าไหร่มาดูกันนะ ตัวนี้เราใช้ยางใหญ่นะ เอวจริงเขาสามสิบเก้านิ้ว เราก็จะตัดประมาณสามสิบเจ็ดหรือสามสิบหกนิ้วนะคะ ลดได้สองถึงสามนิ้วเลย เราก็มาวัดความยาวของยางที่เราจะตัดกันนะคะ ไล่สายวัดแบบนี้ ให้ได้ตามไซส์ที่เราต้องการ คือลดลงสองนิ้วหรือสามนิ้ว ตัดเสร็จแล้วเราก็มาเย็บต่อกันให้เรียบร้อยตัวนี้ขอบกางเกงเป็นต่อนะ เอาผ้าตัวอื่นมาต่อแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเล่นเป็นดีไซน์ พอเราได้มาแล้วเนี่ย เราก็เอาขอบตัวกางเกงเนี่ยไปโพงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เอายางมาวางแบบนี้ ใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะ ข้างที่เราถนัด ตีนผีข้างเดียวจะมีสองข้างซ้ายหรือขวาเนาะ แต่พี่นาถนัดข้างนี้ ก็ใส่แล้วก็เอาตีนผีเนี่ยชนยางเลยนะคะ ค่อยๆจับยางให้ชนผ้าสันทบข้างบนแบบนี้ เปิดขอบออกมานะ ขอบยางเขาเนี่ยเขาตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะพับ เพราะว่าเขาใช้เครื่องจักรไง เนี่ยเราก็เปิดออกนะคะ เปิดออกเลย แล้วก็ไปโค้งเนี่ย เปลี่ยนแปลงใหม่ไปเลย ถ้าไม่แบบนั้นเนี่ยเราจะเข้ายาก เพราะว่าผ้าเนี่ยเขาจะพอดีกับยางห่อยางพอดีอ่ะ มันจะเย็บไม่ได้ ถ้าเย็บติดยางอ่ะมันจะดึงย่นไม่ได้นะคะเย็บเบียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ก็ค่อยทำนะคะ ใช้ตีนผีข้างเดียวเนี่ย เวลาเราเย็บยางเราจะไม่ มันจะเย็บไม่โดนยางนะคะ เพราะว่ามันจะชนพอดี แบบเหมือนตกร่องพอดีอะ เบียดยางพอดีอะ พอเหลือข้าง พอเราเย็บไปสักพักยางก็จะเหลือแบบไอ้ผ้าจะเหลือแบบนี้เนาะ เพราะยางเล็กกว่าใช่ไหม เราก็ดึงด้านนอกนี่นะ ไม่ ไม่ดึงด้านหลังจักรนะคะ ดึงด้านตัวเราเนี่ย ดึงยางออกมาเพื่อที่จะให้เขาเย็บพอดีกับชิ้นผ้าตัวกางเกง เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ไล่ไล่ไล่ความย่นของยาง ความย่นของเนื้อผ้าเนี่ยให้เสมอกันทีนี้มาดูเอ่อเชือกผูกเอวนะ เชือกผูกเอวเนี่ยเขาไม่ได้ร้อยรอบนะ เขาจะร้อยแค่หลอกตาเราไว้แค่กระดุมสองเม็ดแบบนี้ เราก็ย้ำเชือกไปด้วย ย้ำยางไปด้วย กันยางพลิกนะคะ เย็บติดยางไปเลยแบบนี้นะ บางทีงานเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ เราทำตามที่เขาทำมาไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เราทำง่ายแล้วก็สวยที่สุดนะ เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะ มาเช็คดูนะคะ ก็จะได้ประมาณสิบแปดนิ้วครึ่ง ก็จะเป็นสามสิบเจ็ดนิ้วนะ ใส่ยางสวยๆง่ายๆแบบนี้เลยจ้า ที่ร้านคิดเจ็ดสิบบาทนะคะ